อ่ะเมื่อสักครู่มีคนถามบอกเซ็งเลยบิ๊กป้อมลาออกแต่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ <laughs> คือคือเป็นทริคค่ะคือถ้าจะให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันเนี่ยสิ้นสภาพไปหัวหน้าพรรคต้องลาออกจากตำแหน่งแต่ลาออกแล้วก็กลับเข้ามาเป็นใหม่โดยการเลือกของสมาชิกพรรคนั่นแหละก็บิ๊กป้อมตกลงมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมนะคะอ่าเรียบร้อยนะไม่ต้องตกใจกันไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนบิ๊กป้อมเข้ามาเนี่ยโอ้โหคนที่เข้ามาแบบห้อมล้อมคือก็ยังอบอุ่นนะอ่ะคุณกรุงกรุงศรีวิไลนาทีเผือกอ่ะใช่ใช่ท่านท่านเพิ่มนามสกุลด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์อ่ะนั่นหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ใช่ไหมพี่ใส่แว่นใช่
<laughs> อ่า ครับ อ่าใช่
หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์อ่า ถามเองตอบเองเนาะคุณไพบูลย์นิติตะวันอ่ะก็ปรากฏว่าผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะประชุมใหญ่สามัญครั้งที่สองพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีผู้บริหารสสสมาชิกพรรคกว่าห้าร้อยคนก็มีการประชุมกันแต่ว่ามีรายงานว่าคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
อ่า อ่า
รองหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่ได้ ร่วมปรากฏตัวด้วย ระหว่างที่เดินทางเข้ามาในห้องค่ะมีสมาชิกที่ไปรอมอบดอกไม้เป็นพวงมาลัยดาวเรืองอ่ะแล้วบอกบิ๊กป้อมสู้สู้ลุงป้อมสู้สู้
อืม อืม
ลุงป้อมก็ยิ้มแย้มอ้าวคุณไพบูลย์ก็บอกว่าวันนี้เราประชุมกันนะเพื่อจะแจ้งวาระก็คือมีกรรมการท่านเดิมลาออกแล้วก็จะมีการสรรหาผู้สมัครเลือกตั้งเพิ่มเติมก็ใช้เวลาประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงบิ๊กป้อมลาออกจากหัวหน้าพรรคกรรมการทั้งหมดก็พ้นไปแล้วที่ประชุมก็เลือกกรรมการใหม่รวมยี่สิบสี่คน บิ๊กป้อมกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมอ่าไม่ต้องตกใจกันไปนะทุกคนส่วนคุณไพบูลย์นิติตะวันจะเป็นเลขาธิการพรรค พลเอกกฤตโยธินสศิพัฒนวงศ์จะเป็นกรรมการและเหรัญญิกพรรคส่วนนายทะเบียนพรรคจะเป็นนายสมโพธิแพงแก้วรองหัวหน้าพรรคมีแปดคนนะคะมีนายสันติพร้อมพัฒน์นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นางสาวตรีนุชเทียนทองนายอุตมะสาวนายนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
อ้าวนี่กลับมาใหม่หมดแล้วนะอ่า
อ่าสองท่านนี้ comeback จ้า นายชกาจสสกระบี่นายชัยมงคลชัยรบและนายอภิชัยเตชะอุบลคุณจิมมี่ที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสียเสียโตไม่ใช่เสียโตขออภัย
อ่าเสียโตเสียโตอ่า
เตชะอุบลนั่นจิมมี่นั่นอีกคนหนึ่งขออภัยนั่นรุ่นหลานรุ่นหลานขออภัย กรรมการบริหารพรรคมีสิบสองคนด้วยกันนะคะมีคุณยงยุทธสุวรรณบุตรคุณอัครวัฒน์อัศวเหมคุณสุธรรมจริตงามคุณกระแสตระกูลพรพงศ์คุณกาญจนาจังหวะ คุณเคอร์ซี่มามุ คุณทวีสุรบาล คุณวันอยู่บำรุง เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย คุณพลตำรวจโทปิยะ ตอนแรกท่านเป็นโฆษก
อืม
ก็เป็นได้ไม่นาน เอาล่ะ ครั้งนี้ก็คือเป็นกรรมการบริหารพรรค แล้วก็หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ค่ะเกษมศรี คุณชาญกฤษเดชพิทักษ์ แล้วก็คุณอนันต์ผลอำนวยนะคะ แล้วก็กรรมการสรรหาเนี่ยเห็นชอบให้ตั้งกรรมการสรรหาห้าท่าน ในส่วนในสัดส่วนกรรมการบริหารเพิ่มเติม ก็จะมีคุณสันติ คุณไพบูลย์ คุณชัยวุฒิ คุณตรีนุช และพลเอกกฤษโยธิน บิ๊กป้อมบอกว่าเราไม่มีความแตกแยกกันอีกแล้ว
อืม
จะบริหารใหม่ให้รองหัวหน้าพรรคเป็นผู้คุมพื้นที่ ให้เลขาพรรคเป็นฝ่ายสนับสนุน และพรรคพลังประชารัฐจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเศรษฐกิจทันสมัยให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความสดใส จะทำให้พรรคของเราเข้มแข็งให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขตลอดไป
อ่าอันนี้ก็เป็นการจัดทัพใหม่นะ
ในนี้ ไม่มีชื่อโฆษก
อ่า
ตกลงโฆษกชื่อสามารถเจนชัยจิตวณิชไหมอ่ะ
เออ โฆษกนี่เขาอาจจะจะตั้งกันที่หลังก็ได้นะอ่า
maybe บางที
นะครับ
แต่ลุงป้อมพอออกจากกำลังจะลงจากเวทีนะคะ ผู้สื่อข่าวถามสิ ต้องอยากรู้
อืม
เช่น ไม่มีการแตกแยกอีกแล้วใช่ไหมคะลุง
อืม
เรียบร้อย ลุงคะ แล้วเรื่องคุณธรรมนัสล่ะคะ ตกลงเอายังไงคะ เรื่องธรรมนัสก็ไปถามธรรมนัสสิ
เออ
นักข่าวบอกลุงป้อมหันมาพูดเสียงแข็งแบบนี้เลย พลเอกประวิตรคะแล้วยังมีจุดยืนเดิมไหมคะ อุดมการณ์พรรคยึดมั่นในสถาบันไหมคะ อะไรไหมคะ พลเอกประวิตรก็เดินเข้ามาย้ำบอกว่าพรรคเรายึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอันดับแรก ก่อนจะยกมือไหว้ท่วมหัว นักข่าวยังไม่ยอมแพ้นะ ถามเรื่องคุณธรรมนัสอีกรอบหนึ่งบิ๊กป้อมไม่ตอบ ขึ้นรถโบกมือให้สมาชิก แล้วก็ไปเลย
อืม ครับ ก็เป็นทิศทางที่ชัดเจนนะ
ค่ะ
อ่าอันไหนที่แตกกระสาดซ่านเซงก็ไปนะไอ้ที่อยู่ก็อยู่แล้วก็เป็นพลังประชารัฐภายใต้การกุมบังเหียนที่
อืม อืม
พูดง่ายว่า บิ๊กป้อม control ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับคุณไพบูลย์
มีเสียงไหม
คุณไพบูลย์ คุณไพบูลย์นิติตะวันก็เป็นมือทำงาน
ใช่
นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ชัดเจนเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณธรรมนัสเป็นเลขาแต่ทรัพยากรทั้งหมดที่ในการทำงานเนี่ยเป็นของลุงป้อมหมดเหมือนที่บอกไงเออใครไม่รู้บางทีคนจัดสรรทรัพยากรเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ได้ ได้ภาพได้บุญคุณจากนักการเมืองจากสสต่างๆว่าโอ้นี่เงินของท่านเลขานะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะเออท่านเลขาเขาจะจริงๆคือทรัพยากรของของลุงป้อม อะไรประมาณอย่างนั้นรอบนี้ก็ลุงป้อมก็จัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันไป นะครับ